โสธรรมะเพียงอสาปยังปฏิเรสยังตังปฏิเสมิติ ยานิโคมนตานิรัญญกานิเสนาสนานิสสังฆสมาทหานิสปฏิพยานิโยปนาภิโกสารุเปสุเสนาสเนสุวิหารโตบเบปสังวิริตังคานิยังวโวชิเนียงวาชาราเมสาทาปเขตวะเคละโนคาทิโยปุญชโยปฏิเรเสตังพยัง เตนะภิกขุนาคาหังโสธรรมะปิยิงอสาปยังปฏิเรสยังตังปฏิเรเสมิติโอชาคอยสมันโตจัตโรปฏิเรสยธรรมาตถาหิสมันเตปุจามิกายตาปริสุทธาริติมิปุชามิกายตาปริสุทธาติยิมปีปุจามิกายตาปริสุทธาปาริสเทไทยสมันโตสมาตุนเหวเมตังดาริยาหามิเมโกปนายสมันโตเสกิยธรรมาริตากาชันติ ปริมาณังนิวาริสามิติกากรณียปริมาณังปริปิสามิติกากรณียสมบัติชโนตละคริคเมสามิติกากรณียสมบัติชโนตะคริติสามิติกากรณีย โสตังโหตนละคริคเมสามิติกากรณียโสตังโหตนตะคริติสามิติกากรณียโอ